ศาลพิเคราะห์แล้วว่าอย่างเงี้ยเป็นการท้าทายเท่านั้นศาลจึงมีคำพิพากษาว่ายกฟ้อง และสิ่งที่ผมต้องให้เพิ่มเติมนะครับว่า จากการสอบปากคำจากการ เรียกพยานหลักฐานต่างๆสามารถพิสูจน์ได้ว่าโครงการเมเดย์เมเดย์นั้น ไม่ได้จ่ายเงินใครมาก่อนได้ก่อนตามที่โฆษณา วันนี้ผมไปฟังคำพิพากษาของศาล ที่คณะก้าวหน้าโดยคุณช่อฟ้องผมและคุณบุญเกื้อ ซึ่งศาลมีคำพิพากษาสุดท้ายนะฮะผมสรุปเป็นสามกรณีหนึ่ง การที่คณะก้าวหน้ารับบริจาคเงิน เจ็ดจุดสอง ล้านหรือเจ็ดล้านสองแสนบาทนั้นนะเป็นเงินที่มาก และศาลพิเคราะห์ว่าเป็นเงินของประชาชน ใครๆก็สามารถตรวจสอบได้ ข้อสอง กรณีที่ผมบอกให้คณะก้าวหน้าได้เปิดเผยหลักฐานการโอนเงินให้กับสิบห้ารายชื่อ และผมได้นำรายชื่อนั้นไปตรวจสอบกับสำนักทะเบียนราษฎร์พบว่าสิบเอ็ดรายชื่อนั้นไม่มีตัวตนอยู่ในสำนักทะเบียนราษฎร์ นี่คือข้อเท็จจริง และข้อสาม การที่ผมโพสต์ท้าทาย ให้เขาเปิดเผยหลักฐานในการโอนนั้นศาลพิเคราะห์ว่านี่คือการท้าทาย ซึ่งผมได้พูดชัดเจนว่าถ้าคุณเปิดเผยได้ก็เท่ากับว่า คุณทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส แต่ถ้าคุณท้าทายไม่ได้ถือว่าโครงการเมเดย์เมเดย์หลอกลวงประชาชนศาลพิเคราะห์แล้วว่าอย่างเงี้ยเป็นการท้าทายเท่านั้นศาลจึงมีคำพิพากษาว่ายกฟ้อง และสิ่งที่ผมต้องให้เพิ่มเติมนะครับว่า จากการสอบปากคำจากการ เรียกพยานหลักฐานต่างๆสามารถพิสูจน์ได้ว่าโครงการเมเดย์เมเดย์นั้น ไม่ได้จ่ายเงินใครมาก่อนได้ก่อนตามที่โฆษณา แต่เป็นการจ่ายเงินที่ไม่สามารถที่ชี้แจงได้เนื่องจากว่าร้อยรายแรกได้ไม่กี่ราย มีการข้าม คนได้ระดับที่ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น เท่ากับมีการข้ามไปเท่ากับว่าโครงการนี้ไม่ได้จ่ายเงินตามหลักการที่บอกว่าใครมาก่อนได้ก่อน และท้ายนี้ ผมต้องฝากไปยังดวงวิญญาณคุณบุญเกื้อนะครับว่าคุณบุญเกื้อครับ คดีเมเดย์เมเดย์พวกเราชนะครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ